สวัสดีค่ะ วันนี้เพนก็จะมาแชร์วิธีการถูบ้านผสมน้ำยาถูพื้น ใช้เองค่ะ ใช้เป็นประจำทุกวันค่ะสำหรับบ้านนอกของเรานะคะ พอเวลาตกตอนกลางคืนก็จะมีแมลงตัวเล็กๆ ตัวน้อยๆบินเข้าบ้านค่ะแล้วก็จะมีมดมากินแมลงอีกรอบค่ะ ก็เป็นปัญหาสำหรับใครที่อยู่บ้านนอกแบบนี้นะคะ แล้วก็ติดทุ่งไร่ทุ่งนาค่ะ มีมดมีแมลงขึ้นบ้านค่ะ วันนี้เพนมีสูตรวิธีทำง่ายๆสำหรับใครที่ต้องการถูพื้น พื้นของเราก็จะไม่ลื่นกระเบื้องไม่คาวค่ะ มีกลิ่นหอมค่ะ และก็ช่วยกำจัดแมลงมดได้ด้วยนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ วันนี้เพนจะมาทำน้ำยาถูพื้นค่ะ โดยที่เราไม่ต้องซื้อน้ำยาถูพื้นเลยนะคะ อันดับแรกค่ะ เราก็จะใส่ น้ำซันไลต์ลงไปค่ะ เราจะใส่ซันไลต์1ช้อนค่ะ1ช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ น้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ กลิ่นที่เราชอบลงไปได้เลยค่ะ น้ำส้มสายชูจะใส่1ช้อนโต๊ะกับอีก1ช้อนชาค่ะ1ช้อนโต๊ะครึ่งแบบนี้ค่ะ แล้วก็คน ให้เข้ากันแล้วเราก็ไปใส่ ในน้ำเลยนะคะ น้ำเราจะใส่ถูพื้นค่ะ น้ำยาปรับผ้านุ่มก็จะช่วยให้พื้นกระเบื้องไม่คาว แล้วก็มีกลิ่นหอม ซันไลต์ก็จะช่วยในเรื่องไม่ให้มดมาขึ้นบ้านนะคะ เราจะถูพื้นตามใต้ตู้ใต้เตียงใต้โต๊ะแบบนี้เลยนะคะ ใต้เตียงเราก็จะถูไปเลยค่ะ ป้องกันมดขึ้นได้ด้วยค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ หลังจากที่เราถูไปแบบนี้แล้ว สังเกตดูนะคะว่ากระเบื้องของเราไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ ใต้เตียงเพนก็จะถูไปเลยนะคะ วันนี้เพนก็เอาวิธีการทำน้ำยาถูพื้นแบบใช้เองเอามาแชร์ให้ทุกท่านได้ชมกันแล้วนะคะ สูตรนี้ทำง่ายแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ เราจะถู2รอบก็ได้นะคะ เพื่อให้สะอาดยิ่งขึ้นค่ะ น้ำยาล้างจานแล้วก็ซันไลต์ก็จะช่วยไล่มดได้ดีมากเลยนะคะ ตามใต้โต๊ะใต้ตู้ใต้เตียงค่ะ ตรงนี้ในห้องค่ะ เราก็จะถูแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ หรือใครจะถู วันเว้นวัน หรือใครจะถูอาทิตย์ละ2ครั้งก็ได้นะคะ ก็จะช่วยได้ค่ะ ห้องนี้ก็เป็นห้องเก็บเสื้อผ้าของเราค่ะ ก็จะ ถูแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ ถูข้างในแล้วแล้วก็มาต่อข้างนอกกันเลยค่ะ สังเกตตรงคราบดำๆค่ะ ถูแป๊บเดียวก็ออก สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่รับชมค่ะ คลิปหน้าเดี๋ยวเพนมาแชร์เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆให้ทุกท่านได้ชมอีกนะคะ วันนี้ไปก่อนจ้า ไปก็เลยได้จ้า สวัสดีจ้า